สบู่สูตรนี้ใช้ดีมากจ้ะทุกคนจะบอกว่าตอนนี้ใช้นางตัวเดียวคือหน้าดีมากปลื้มปริ่มมากกับผิวตัวเองตอนนี้มีแต่คนทักว่าไปทำอะไรมาหน้าใสขึ้นนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสบู่หน้าเงาค่ะ สบู่เซรั่มเจ้าแรกในไทยนะคะ จะบอกว่าก้อนเขาเนี่ยใสมากนะคะ เพราะว่าเบสเขาเนี่ยนำเข้าจากยุโรปค่ะ คือจะบอกว่าข้ามน้ำข้ามทะเลมาเลยจ้าโคตรคุ้มนะคะถ้าเผื่อใช้เนี่ยคือได้ของนำเข้าเลยจ้า ฟองเยอะด้วยค่ะ หลังใช้เนี่ยหน้าไม่แห้งตึงไม่เอียดอัดนะคะ หลังใช้หลังล้างนี่หน้าเด้งหน้านิ่มมากจ้า แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คุณแม่ที่มีเบบีนะคะ สามารถใช้ได้เพราะว่าตัวนี้นะคะ ไม่มีสารอันตรายทุกชนิดปลอดนะคะ สเตียรอยด์ไม่มีค่ะ อาจ้าหลังล้างค่ะมาดูกันค่ะอาซูมค่ะ ซูมผิวเข้ามาใกล้ๆจ้า อืมดูสิผิวเด็กหรือเปล่าเนี่ย เออใสมากจ้า ซูมค่ะ รูขุมขนก็แทบไม่มีเลยจ้า ปัญหาสิวฝ้ากระจุดด่างดำคือแบบว่าตายไปเลยค่ะทุกคน ใครอยากมีหน้าใสหน้าเนียนหน้าฉ่ำแบบนี้ไปหาซื้อกันเลยนะคะ ก้อนละร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นจ้า